สวัสดีครับ ผมมิก-กีต้าร์ Channel <laughs> เว้าคือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เลยเนาะครับกอบเพิ่นมา <laughs> มื้อนี้ก็อยู่บ้านครับพี่น้องกลับมาบ้านแล้วหลังจากไลฟ์สดครั้งที่นาริตะไลฟ์ครั้งที่ 12 นะครับ โอ้เป็นจังได๋เนาะ FC แฟนคลับเบิ่งมื้อคืนม่วนหลายครับ เป็นไดเซอร์ไพรส์ผู้ใหญ่บ้านเนาะครับ หลายคนเบิ่งโอ้ ตื่นเต้นแฮงครับ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายหรอกครับ ผมก็สิมาแบบว่าประมาณขอบคุณมาลัยออนไลน์ครับจาก หลายๆคนเนาะครับก็มีของ พี่เบนซ์เกาหลีนะครับ จากเกาหลีแล้วก็ของ พี่ไลจากสวีเดน เดี๋ยวผมหยิบให้เบิ่ง เดี๋ยวผมหยิบให้ดูครับ นี่ โอ้ขอบคุณหลายๆเด้อครับ ขอบคุณครับ นี่ครับ อันนี้ของพี่เบนซ์เกาหลี นี่ ดีใจแฮงครับพี่น้อง ดีใจหลายบ่เคยมีแนวนี้จักเทื่อ แต่สำหรับ FC มิก-กีต้าร์ Channel เนาะครับ ถึงสิบ่ได้ให้มาลัยก็บ่เป็นหยังครับว่าแต่พี่น้องเข้ามาเบิ่งคลิป กดติดตามมื้อนี้ก็สิขอบคุณแฟนคลับครับ YouTube มิก-กีต้าร์ Channel ได้เดินทางมาฮอด ผู้ติดตาม 5,000 คนครับผมอ๋อขอบคุณพี่น้องหลายๆครับที่ ส่งกำลังใจให้ผมเชียร์ผม กดคำว่าติดตามให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับโอ้ อากาศฝนตกพี่น้อง มาบ้านฝนตกเลยครับปกติ ตกแน่ว่าตกแน่ครับอยู่นี่ก็ได้ แม่นครับก็สิขอบคุณครับขอบคุณมาลัยจาก พี่ไลสวีเดน แล้วก็พี่เบนจากเกาหลีเนาะครับ แล้วก็จะมาขอบคุณ FC ที่ว่า ผู้ติดตามยอดผู้ติดตามยอด Subscribe ถึง 5,000 คนแล้วครับ ขอขอบคุณพี่น้อง หลายๆ ที่พาย่างเบิ่งบรรยากาศบ้านจักหน่อยนะครับ นี่ครับข้างในบ้านผม บ้านธรรมดาเลย นาริตะไลฟ์เราเดินทางมาถึงครั้งที่ 12 นะครับ ครั้งที่ 13 มีแท้แน่นอนครับ แต่ว่าจะเป็นมือใดรอบอสเพิ่นแจ้งอีกที่เนาะครับ ว่าสิเป็นมือใดเดือนใดหาให้พี่น้องติดตามรอลุ้นกันได้ครับ มีโชว์พิเศษทุกรอบ ม่วนคือม่วนทุกรอบเลยล่ะครับพี่น้อง คือบ่เฮ็ดให้ FC แฟนคลับผิดหวัง เฮ็ดให้พี่น้องผิดหวัง แค่กับเสียเงิน 100 บาท ซื้อตั๋วนาริตะไลฟ์เนาะครับ พาพี่น้องไปเบิ่งนี่แหละบรรยากาศนี่ก็เป็นห้องผมครับ เปิดบ้านเทื่อแรกครับ <laughs> เปิดในบ้านเนาะ หลายคนก็เคยถ่ายคลิปนอกบ้านมาแน่มื้อนี้ก็ติ ถ่ายในบ้านให้เบิ่ง นี่ก็เป็นห้องคุณแม่ครับ ห้องคุณแม่ บ้านหลังบ่ใหญ่ครับ บ้านหลังน้อยๆ เป็นโซนประมาณห้องโถงนะครับ อยู่กันบ่หลายคนครับ มีพ่อแม่ลูก แต่ว่าตอนนี้ก็มีหลานน้อยมาอยู่นำผู้หนึ่ง นั่งก่อนพี่น้อง ย่างหลาย โอ้ เมื่อคืนจะเป็นม่วนหลายแล้วครับ ผู้ใดได้เบิ่งก็สิตื่นเต้นทุกโชว์เนาะ ไม่ว่าจะเป็นประกวดโชว์กันเนาะครับ ว่ามีทีมงานแม่ปอช่างแต่งหน้าเนาะครับ แล้วก็ของอ๋ออบก็มีของ แคทพี่แคทมี่ แล้วก็พี่พึ่งน้อย ม่วนครับ โอ้ยยอมรับเลยว่าเที่ยวนี้เซอร์ไพรส์ครับเซอร์ไพรส์ทั้งนักดนตรีเลย ผมก็บ่ได้ฮู้อิหยังมากมายเลยว่า เพิ่นก็คือบ่ได้ซ้อมกันคือเล่นเข้าใจกันอยู่แล้วครับ เพิ่นก็โอ้เก่งครับ ทีมงานเฮามีแต่ผู้เก่งๆครับ คนเก่งๆทั้งนั้น โอ้ ผมก็สิยุ่งเลยเด้อครับพี่น้อง <laughs> บ่ได้มีหยังหลายก็มาขอบคุณ มื้อนี้เฮ็ดคลิปขอบคุณครับ ขอบคุณพี่น้อง สุผู้สุคนเนาะครับ สุผู้สุคน ที่ให้กำลังใจผม กด Subscribe ถึงจะไม่ได้มาลัยออนไลน์ แต่ว่า พี่น้องมาเบิ่งคลิปมากดติดตามผมนั่นก็คือหนึ่งการติดตามคือหนึ่งกำลังใจของผมเนาะครับ ก็คือโอ้ย ดีใจว่าเจ้าของบ่เคยเป็นแนวนี้พี่น้อง ได้มี ถือเพิ่นเซอร์ไพรส์มาลัยออนไลน์ โอ้ ดีใจบักอย่างคักเลย ครับผมก็มื้อนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้เนาะครับผม ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้มิกกีตาร์ Channel ด้วยนะครับ และขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณา เพราะว่า นี่มันก็เป็นหนึ่งรายได้ของผมแบบที่ จากมันเป็นเงินเขาเอิ้นว่าเงินกลางอากาศเนาะครับ เงินกลางอากาศมันก็คือ ส่วนหนึ่งของรายได้ผมก็ หลายๆคนก็ถามว่าแข้วผมเป็นหยังเนาะครับ เกิดอุบัติเหตุครับพี่น้อง เกิดอุบัติเหตุเมื่อ 2 ปีที่แล้ว อุบัติเหตุ แล้วก็เฮ็ดให้แข้วผมหัก นี่แหละครับ รอโควิดมันซาลงจักหน่อยก่อนครับ ผมสิไปเฮ็ด หลายๆคน FC ก็อยากให้เฮ็ด ก็ขอบคุณเด้อครับ ที่เป็นห่วงเป็นใยผม ก็เฮ็ด มันโรงบาลมันมีโควิดโคนั่นมีโรคนี่แหละครับพี่น้อง เลยไปแล้วมันบ่ได้เฮ็ดนะครับ ก็เลยว่า เอ้า โควิดซาจั่งไปเฮ็ดละกัน ยิ้ม <laughs> ยังเขินๆอยู่ครับพี่น้อง แข้ว แต่ก็ <laughs> อยู่บ้านครับ แล้วก็ผมสิเข้าบ้านพักประมาณอีกจักประมาณ 3-4 มื้อเนาะครับ ไปเฮ็ดงานนำหัวหน้า ก็ขอเพิ่นเฮ็ดงาน ขอเพิ่นอยู่เนาะครับ เมื่อคืนก็มาเว้ากันแล้ว ไลฟ์สดแล้ว ขอเพิ่นอยู่ทำงานช่วยหัวหน้า พอเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ได้แล้วครับ มันอยู่บ้านก็คืออยู่แบบ ช่วงนี้ก็เบิดหน้านาแล้วครับ หน้านาก็เฮ็ดหว่านข้าวหว่านน้ำเรียบร้อยแล้ว ก็เลยว่า เอ้า ขอไปอยู่นำหัวหน้าซะ พอได้ซอยเวียกลาวนะครับ ซอยเวียก ถึงจะบ่ได้เล่นกีตาร์ แต่ก็ซอยเวียกก๊อกๆแก๊กๆในบ้านก็ยังดีครับ ซอยเวียกในบ้าน หลายๆคนก็เห็นคลิปผมเล่นกีตาร์นำหัวหน้าเนาะ นำบอสแพรวพราวแสงทองกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เข้ามาติดตามผมแหน่เด้อครับ แต่ว่าอย่าลืม ผมมีเพจแล้วเด้อครับพี่น้อง ชื่อเพจมิกมือกีตาร์แสงทองฟินแลนด์นะครับ ฝากพี่น้องติดตามให้แหน่เด้อ เพิ่งเฮ็ดบ่ทันหลายมื้อดอกครับ ก็ฝากพี่น้องติดตามอีกช่องทางหนึ่งครับผม มื้อนี้ก็ขอเอาไว้ส่ำนี้แหละครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ จากมิกกีตาร์ Channel ครับ ขอบคุณครับ